ภายในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar หลังจากที่มีการส่งนักบินอวกาศออกไปสำรวจในภารกิจลาซารัส มีเพียงดาวเคราะห์สามดวงที่ส่งสัญญาณกลับมาทำให้มนุษยชาติเริ่มมีหวังในการตั้งอาณานิคมใหม่ หลังผ่านรูหนอน ดาวเคราะห์มิลเลอร์ เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ทีมสำรวจลงจอด พื้นผิวของดาวดวงนี้ปกคลุมไว้ด้วยมหาสมุทรที่เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดและยังมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เนื่องมาจากดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยโคจรรอบหลุมดำขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Gargantua เอาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหลุมดำเจ้าปัญหาของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า Gargantua เป็นหลุมดำขนาดมหึมาที่อยู่ใกล้กับดาวเคราะห์ทั้งสามที่เป็นเป้าหมายในการสำรวจของยาน Endurance โดยมีระยะห่างจากโลกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านปีแสง แรงโน้มถ่วงของ Gargantua นั้นมหาศาลมาก มาพร้อมกับความผันผวนทางควอนตัมที่บิดเบี้ยวอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ยืดเวลาที่รุนแรง อย่างการสำรวจดาวเคราะห์มิลเลอร์ทำให้ทีมสำรวจเสียเวลาไปถึง ยี่สิบสาม ปี นอกจากนั้นที่ดาวเคราะห์มิลเลอร์เนี่ยยังโดนแรงโน้มถ่วงของ Gargantua ที่ทำให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ ใน part การออกแบบ ซี จี ไอ ของหลุมดำ Gargantua ได้มีการอ้างอิงมาจากการคำนวณทางฟิสิกส์ โดยมีนักดาราศาสตร์ที่เป็นที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ นั่นคือคุณคีปทอน โดยได้ใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ในการคำนวณและจำลองภาพของหลุมดำขึ้นมา ให้มีความสมจริงที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์ในยุคนั้นจะสามารถอธิบายได้ และนี่คือหลุมดำที่ถูกสร้างขึ้นผ่านคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นนำมาเปรียบเทียบกับภาพหลุมดำที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่มนุษย์เนี่ยสามารถถ่ายได้ การกระจายของแสงและแรงโน้มถ่วงที่แผ่กระจายออกมาจากหลุมดำทำให้เกิดภาพที่เห็นเป็นแสงโค้งรอบๆหลุมดำจนเกิดเป็นลักษณะวงแหวนที่ดูผิดปกติ ดังนั้นแล้วภาพยนตร์เรื่อง Interstellar จึงนับเป็นหนังไซไฟที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมากๆอีกเรื่องหนึ่ง และเมื่อวันที่ หก นี้เองครับ ผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งจะขอบอกเลยนะฮะว่าผมไม่เคยดู Interstellar มาก่อนเลย เคยแต่ได้ยินมาว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสุดยอดอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็โดน spoil ตอนจบซะด้วยนะฮะ แต่ว่าผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนี่ครับว่าหนังเรื่องนี้สมแล้วที่เป็นหนังไซไฟที่เจ๋งที่สุดของโนแลน นอกจากบทที่สุดยอด การดำเนินเรื่องที่ชวนขนลุกตลอดเวลา มีฉากน่าจดจำหลายฉาก พร้อมสาวประกอบที่อลังการสุดๆ พร้อมประสบการณ์ใน IMAX ที่นับเป็นอะไรที่เกินคาดมากๆเลยนะครับ ผมนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้เลย โดยเฉพาะฉากที่ต้องหมุนยานเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับสถานีอวกาศ โคตรเสียวเลย เป็นหนังเก่าที่เรียกได้เลยว่า ต่อให้หยิบมาฉายซ้ำสักสิบถึงยี่สิบปี ก็ยังหาเรื่องไหนมาเทียบไม่ได้จริงๆเลยครับ และก็ยังเป็นหนังที่ใช้โรง IMAX ได้คุ้มมากๆ ต่อให้เป็นหนังเก่าก็เถอะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้ไปอุดหนุน majorcineplex ที่เมกาบางนาเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดไม่มีตกจริงๆ โรง IMAX ก็ยังคงกระหึ่มเหมือนเดิม บรรยากาศนี่กำลังดีเลย ระยะห่างจากจอเนี่ยเหมือนเอาหนังมาฉายแปะลูกตาเลยนะครับ และที่สำคัญหนังเนี่ยจะอยู่ในโรงถึงอาทิตย์หน้านี้แล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่อยากพลาดประสบการณ์หนังสุดยอดระดับตำนาน บนจอยักษ์พร้อมเทคโนโลยีการฉายยุคใหม่ ต้องไม่พลาดครับกับ Interstellar ทะยานดาวกู้โลก วันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ทั่วกรุงเทพ